อันนี้สามไข่
อันนี้ห้า
ปลาร้าสอง แล้วจบห้าสิบเก้า หกศูนย์
สามไข่
หกหมู สองนะ อันนั้นนะสองน้ำด้วยนะ
จ้ะ
โอ้อันนั้นน่ะน้องแถวไว้รู้ว่ายังไง เอาส่งมา ส่งมาแล้วนี่กัน เดี๋ยวนะมาเด็กแป๊บนึง
แป๊บนึงนะคะ
ไปทางนู้นเลยอ๋อไปเล็กไปเล็กไปทางนู้น จะแพงขึ้นแล้ว
ผักกูดหมู
อยู่ในกระป๋องอยู่ในกระมัง ไม่เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยเขาไง
มากุ้งสด
นักกับไอ้นักกระมังเนี่ย
อันนี้ผักขูดกุ้งเขา
ผักกุดหมูหนึ่งมากุ้งสอง แล้วก็แซลมอนร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่งสามไข่ร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่ง หยิบผักมา หยิบผักมา มากุ้ง สองแซลมอนร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่ง มากุ้งล้า แซลมอน
ไปดูเขียนบินให้วินมอไซค์หน่อยดิ
แซลมอน
แซลมอน
แซลมอนยังไม่มีไปเลยเนาะ
ได้อันนี้แซลมอนปลาร้า
ล้า
ข้าวโพดค่ะ
อันนี้ไม่ล้าสามไข่ล้าหนึ่งไม่ล้าหนึ่ง ปูแป้นด้วยนะโอะ
แป้งของแป้งเขาไม่ล้า ไม่ได้เขียน
โอเคโอเค หกศูนย์นะ
มีกุ้งดองกินนี่นะจ๊ะ
เต้ พี่ใจ
เอ่อกุ้งดองกินนี่จ้า ตอนต้มเล็กอีกหนึ่งนะ
หัวหอมอยู่ไหนวะ วันนี้ไม่ได้ซอยหัวหอมเหรอ
หกศูนย์ นี่อยู่นู่น หกศูนย์
โอ้ตายแล้ว
ใคร
สุด เขาเรียกอะไรนะสุด
วันนี้เจ้าแต่เป็น
สุดแสะสุดมือจะไขว่คว้า อันนี้แคลงกระเฉดนะคะ
อุ้ยทำไมแซลมอนเป็นอย่างนี้ อันนี้ของชิ้นนี้เหรอใช่ปะหกศูนย์เนาะ
ใช่ โอ้แข้งกระเฉดของใครอีกอะ เอ้ามองเป็นสองอันอุ้ยตายแล้ว จบนั่น
สามไข่เหรอ
เอ้ยปูแป้นไปแล้ว สามไข่ยังไม่ไปหรอ
ยัง สามไข่ไปยังไม่ไปเนาะสามไข่ยังไม่ได้ไป แป๊บนึงนะโก้
สามไข่ อ๋อเมื่อกี้เราทำบีพีทำน้ำแซลมอนกันเนาะ
หอยไม่ละ ใช่
อ๋อคนนี้บินใหม่แล้วนี่หว่าเนาะ นางลมล้ากุ้งสดล้า กุ้งสดล้า เรียกเลยลูกอะไรจะหมดอ่ะ
ไข่ปลาไข่แมงดา
อะไร
โอ้อันนี้เอา
มีอยู่เท่าไหร่ สามโลไข่ปลา ไข่ปลาอินทรี เท่าไหร่อ่ะ จำไม่ได้อะ สองร้อยอ่ะ เอาไว้ให้หนูก็ได้ เท่าไหร่เอ้ยอะไร มาไอ้กุ้งสด กุ้งสด แล้วก็จบหกหนึ่ง หกสอง หอยแครงล้า แครงล้า นางลมไม่ล้าสอง นางลม เริ่มใหม่บินนะ
แคงลมกุ้ง เอาแคงมาก่อน เอาผักรวมด้วยจ้า
นางลมสองนะ เอาแบบปลาร้าใช่ไหมคะได้ค่ะได้ค่ะ คิวเท่าไหร่คะ โต๊ะเขียนมานะ แล้วก็กุ้งสดปลาร้า สองน้ำนะเอนั้น เอาเอา กุ้งสดปลาร้า เมื่อกี้มันให้บินอะไรเอามายังน่ะ
กินนู่นอยู่นู่นกับโป๊ะ
แล้วก็ แซลมอน เติมของหน้าร้านหน่อยแล้วน้ำเชื่อมหมด สวัสดีจ้า รับใบเมนูจดเมนูก่อนนะคะ
หกสิบสาม
สอง
หกสิบสอง
อันนั้นอะไรอ่ะ เป้
อันนี้สามไข่
แล้วก็ปูไข่ดอง ปูไข่แบบไข่เกินการมากเลยอะเนาะ หกสาม ไอ้น้ำ เอาบินที่เพิ่มอะไรมาเก็บมาด้วย สวัสดีจ้า แล้วก็
โอเค
โอ้ย ไป แล้วก็ปูแป้นกลับบ้านก่อนเนาะ
ปลาหมึกก่อน
เขาบอกเขาคิวเท่าไหร่เมื่อกี้
ห้าหก
กลับบ้านนะนะ อะไรที่เราคิดว่ามัน ไม่อร่อยอะ แต่ลูกค้าชอบเนาะ เออ ลูกค้าชอบอะ ยำปูแป้นนะเรากูชอบกินแบบแบบ แบบที่มึงทำ มากกว่าอีเต้ นี่แหละแยกน้ำ กินแบบที่เราทำกินเมื่อคืนอะมากกว่าแต่ลูกค้าชอบอยากกินแบบนี้ เออ เออ โต๊ะห้าแปดเนาะที่สั่ง ปูแป้น
เต้เข้ามางาน
โต๊ะห้าแปดสั่งยำปูแป้นทั้งหมดสี่จานอะ หอยนางรม